เห็ดรวมค่ะเห็ดรวม
หาเองหาเอง
หาเองขายเองค่ะ
โอ้สุดยอดพี่น้องป้องไป
อันนี้เห็ดยูค่าค่ะ
เออเห็นอยู่ค่าผมอำลำพี่น้อง
เห็ดยูค่า
ผมอำลำ ลอกขยันหามาขาย ว่างปุ๊บมีคนมาหุ่ม สืบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นเหมาไปแล้วครับเพิ่น เหมาไปแล้วเรียบร้อย เห็ดละโงกเหมาไปแล้ว <laughs> อันนี้เห็ดรวมครับเห็ดรวม เห็ดเผิง พี่เห็ดเผิงใหญ่พี่พี่ มันเนี่ยมันเป็นบอมบวบปอดบวมเนาะ
บ่ได้ใส่เสื้อรัดรูปมันก็เลยบ่บวม
<laughs> เริ่มเป็นบอดบวม
โอ้ยนอกผูก ของของมันมีอยู่แล้ว
<laughs> มีแต่ฟองน้ำ
โอ้ย สิหยอกอีแบบนี้
<laughs> มีแต่
ท่านบ่หักบ่แพงอะบ่หยอกดอกนางเอ้ย
แมนโพดแมนโพด
เนาะค่ะ
ขาวเฮ็ด
แม่นบ่เจ้
อันนี้ขาย
ขายข้าวเม่าข้าวเม่าสาวตะการพืชผล
เจ้าเก่าค่ะ
อุบลขี่บ่ก้นบ่ได้เก่งก้นลงลามแม่น้ำโขง
เฮ็ดเป็นกระทงเอาเนาะ
อันนี้เฮ็ดผงขาว
อืม
เอาวางไว้
เฮ็ดเป็นกระทงเอาแล้วว่า
โอ้แม่น
อันนี้ประมาณสามร้อยแม่นบ่ ถ้าเกินหันเอื้อยเอาเด้อ
เฮ็ดผึ้งเขาคือกัน
โอเค
เอาสามร้อยเกิน
โอเค จ้า
เราออกกล้องเส <laughs> เอาออกกล้องเส <laughs>
ความสามารถไผมันจ้ะบ่เกี่ยวกันเนาะจ้ะขายกัน
เอา แม่นโพดเอาบ่เกี่ยวกันนั่นเราเว้าถือพี่น้อง
แนวแดกกับเขามันแน่
ความ <laughs> แนวแดงแล้วว่ะ
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้โกงบ่ได้อันนั้น
แม่ บักต้อง
แม่นตำต่อแล้วก็มา
นี่บ่ไปเก็บเอง
เมื่อกี้มาไปแล้วห้าร้อยละโงกบ่ขนาดบ่อนว่างซ้ำเพิ่นเอาไปแล้ว
อืม
ใหม่ๆเลยอันนี้เป็นเห็ดรวมเหลือเหลือแต่เห็ดรวมครับเมื่อกี้เพิ่นเหมาไปแล้วเห็ดละโงกใหม่ๆเลย
เฮ็ดผึ่งแหย่
เฮ็ดเพิ่นหยังก่อนนะ
เฮ็ดผึ่งแหย่ตัวนี้
โอ้จะแม่นหลายชื่อเฮ็ดนี่ก็ได้
แหย่กับยูคามันต่างกัน
หลายชื่อเฮ็ด
อัน
เด้ป่า
นี่ก็ได้
เดียวกัน
โอ้ยจะแม่นเถียง
จะแม่นหลายชื่อเฮ็ดนี่ก็ได้
โอ้ย
จังแม่นเถียงคนหากิน
อายาแล้วมันขมคือกัน
ขมอยู่แต่มันขมต่างกันเด้อค่ะ
จะมาถือเกจะมาถือ
แม่นเลย
จะมาถือ
ยูคากับไอ้แหย่ก็
ลูกค้าบ่ขมกว่า
ยูคาบ่ขมแต่ว่าแหย่นี่ขมแห้งยู
เออ
บ่
คาขมแต่บ่ปานใด
เออ
แล้วว่ามันอันเดียวกัน
แม่นอยู่บ่เจ้ คนละสีมันเด้
ได้เลย
มันคนละสีบ่ฮะ
แม่นค่ะ
อยู่ค่าสีจังได๋สีเข้มกว่าบ่
เอาให้เบิ่ง อันนี้ไม่ค่ะนะ
แต่ก่อนเฮาว่าตามเฮ็ดเบื่อเนาะบ่กินแต่ก่อนเนาะสมัยก่อนบ่กินแล้ว
นี่ค่ะขามันก็สิต่างกันค่ะดอกก็สิต่างกัน
อ๋อ บ่
แล่ใส่กันได้เลยค่ะ
อ๋อจึงแหล
อันนี้มันจะเป็นม่วงอันนี้มันจะเป็นออกขาวๆ
อ๋ออ๋อตัวนึงแหลกว่าบ่ได้เนาะโอ้สมัยนั้นที่มันตาดีให้
ค่ะ อ่าเห็นบ่
อืมบ่ได้
ยูคาแง่
อืมๆๆเอา จังซั่นบ่เจ้ <laughs> จังซั่นบ่
ค่ะ
หวาน
อันนี้
บ้านเรามีแต่ว่าเห็ดบัวโอ้เห็ดเบื่อบ้านเราน่ะ
ต่างกันมากเลย
บ่เด้บ้านเฮาก็เฮ็ดกินนี่แหล้ว
บ้านข้อยบ่กล้ากินสมัยก่อนน่ะ
เออเฮ็ด
แม่นค่ะปลา
บ่กล้ากินเด้อสมัยก่อนสมัยไปเก็บ
แม่นบ่เถียงกัน
สมัยอยู่โคกบ่กล้าเก็บบ่กล้ากิน
บ้านเฮาก็เอิ้นเฮ็ดยูคาล่ะเนาะ
เออ
อันนี้เฮ็ดแหย่นี่อยู่ค่านี่
ผมอยู่บุรีรัมย์ก็เลยแต่ก่อนบ่ให้กินกัน
มันสิมีแหย่กับอยู่ค่า
โอ้
อืมเซียนเห็ดเด้อนะพี่น้อง
เออ
รู้
นี่เห็นบ่แหย่
รู้ชื่อพร้อม
เอานี่เขาก็เอิ้นเฮ็ดยูคาล่ะนี่
นั่น <laughs> เห็นบ่ล่ะ
บ่บ่บ่อยู่ค่าอีกแบบหนึง
เอา
<laughs>
เดี๋ยวก็จะเอาให้เบิ่งนี่
อืม
นี่ดอกดอกดอกตูมมันจะเป็นอันนี้
อืม
เออ
อ๋อ
นี่อยู่ค่านี่
เออ
บัดนี้มาสังเกตเบิ่งพื้นท้องมันดิล่ะ
เลาพี่น้อง เลาเซียนเห็ดพี่น้องเลาเซียนเห็ด
มันต่างกัน
แม่นอยู่ข้อยก็ว่าแม่
เลาเซียนแท้บัดนี้โอ้เซียนเห็ดเซียนเห็ดเอาเอาลงกระทงเร็วๆบัดนี้
มาไต่อาทิรอคนสวยนี่
เออไป
แต่ที่รอคนสวย
เดี๋ยวอยู่คนละอย่างคนละคลิปคนละคลิปคนละคลิป <laughs> เอาตัวนี้ก่อนเอาเห็ดก่อน เห็ดเราหามาเองครับ หามาเองนี่ล่ะคนขยัน คนขยันก็มีแต่ความรวยๆเงินบ่ขาดถง ถึงลำบากเงินก็บ่ขาดถงเด้อเจ้เด้อเจ้า อืม
สาธุ
แม่ค้านี่ลำบากแต่เงินบ่ขาดถุงเนาะพี่น้อง
แม่นค่ะก็บ่ถึงว่ามีแต่ก็พอกินพออยาก
อืมบ่ขาดถุงใช้จ่ายได้สบายสบายเลย อืมเรากำลังแต่งหม้องขายของกำลังสิเฮ็ดกระทงกระทงพี่น้องสุมไห้ <laughs> ทางพุ่นสุมไห้ <laughs> ทางพุ่นสุมไห้
สาวหัวหมู่บ้าน
อูโน
<laughs> ปวดยุงใหญ่ยุงสองขาแมงวันใหญ่บ่อืมเราแต่งพี่น้องเราแต่งให้หน้างามให้ลูกค้าให้ลูกค้าสะดุดตานี่แหละวิธีของแม่ค้าวิถีแม่ค้าทำแบบนี้ครับผมเราจับคอยพี่น้องจับคอยคอยเลยอย่าแต่มันตักแต่มันหักพี่น้องลูกค้าเวลามาจับอย่าจับแฮงเด้อลูกค้าเด้อค่อยๆเบิ่งอย่ามาจับแฮงเพิ่นเพิ่นคอยวางลงเพิ่นน่ะเพิ่นคอยวางลงวางลงเออลูกค้าก็มาจับปิ้นไปปิ้นมาแม่ค้าตาเหลียกใส่เด้อพี่น้อง
อืม
<laughs> เห็นบ่แม่ค้า
แม่นอยู่ดอกบางคนก็
แม่ค้าเขาเอ่อง่ายขึ้นมาง่ายแล้วย่างหนีเสย
ง่ายขึ้นมาแล้วก็บ่เอา ตีว่าของเราแตก
เอออันนี้เพิ่นเพิ่นคอยวางพี่น้องคอยวางลง
เป็นธรรมเนียมจ้า
<laughs>
อัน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 แรกว่าเบิ่งเมืองคนเมืองไทยพุ่น
เอออย่าคนอย่าคน
เอาเฮ็ดไข่เฮาฮู้เฮาบอกอยู่ว่ามันงามอยู่ค่ะอย่าดึงขึ้นมามันสิแตก
เห็ดปวกแล้วเฮ็ดคนได้แต่ว่าเห็ดนี่คนบ่ได้
สั่นขึ้นแล้วบ่เอาได้บัดนี้ย่างหนี
อันนี้
คือข้อยขายมีดล่ะอัน
บางเทื่อเฮาก็บ่เว้าดอก
เป็นคน
เออได้แรงแม่นโพด
อืม บางเทื่อเฮาก็เกรงใจหมู่เฮาก็บ่กล้าเว้า
อันนี้วิธีแม่ค้าครับผมเพิ่นสิแต่งหน้างามๆให้ เวลาลูกค้ามาอย่าค้นครับเด้อเพิ่นคอยจับคอยบายเป็น ว่าของหามาเองครับเราหามาเองครับผม เพิ่นหามาเองรับรอง ได้ของดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับปลอดสารพร้อม บ่ได้เก็บในไร่มันเด้เนี่ยอันนี้เก็บในดงในป่าอีหลีครับผม
ในห้วยค่ะ
ในห้วย ข้างห้วยเนาะต้นไม้หลายข้างห้วย
แม่นค่ะริมห้วยริมฮ่อง
เออน้ำห้วยน้ำฮ่องแล้วก็ต้นนี่
ต้นเก๊ก
ต้นอันอืมต้นเพกต้นอันแก่เนาะ
แม่นค่ะ
ต้นแก่คันเห็ดเผิ้งอยู่
แก่ต้นซา
คันเห็ดเผิ้งขึ้นอยู่ข้างต้นแก่บ้านเราสมัยก่อนพี่น้อง
แม่น อันนี้เฮ็ด อันนี้มันขึ้นในป่าอยู่ค่ะ
อืม ผมเคยเก็บสมัยก่อน อันนี้อยู่ป่าอยู่คา ผมเคยเก็บสมัยก่อนเห็ดเผิ้งอยู่เกิดอยู่ต้นแก่เหง้าต้นแก่หลายหลาย ตามร่องห้วยเนาะหนูเนาะ
ค่ะ
ตามร่องห้วย เอา ขอบคุณลูกค้าขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเด้อ วิธีของแม่ค้าแม่ขายตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐนะครับฝั่งโขงพุ่น ติดฝั่งโขงง้อยฝั่งโขงเทอเลออยู่พี่น้อง นี่เพิ่นกำลังหามาเองมาเก็บมาเอาลงกระทง แต่งหน้างามๆพี่น้องให้ลูกค้าเบิ่ง สะดุดตาลูกค้า อันนี้เป็นเห็ดรวมครับผมเห็ดรวมแกงแซ่บ หลายรสชาติครับ อืมหลายรสชาติ ไปเก็บบ่ถึงบ่เจอมันก็เลยมีบานแหน่ธรรมดาล่ะครับหาบ่เห็น ใบตองมันหลายนะครับ ปีนหา เอา
อิหยังอะเจ้าเลี้ยง อีนางมันแกะกล่อง
กำลังแต่ง แต่งให้มันสวยงาม แล้วก็คิดแล้วกระทงเท่าใดเท่าใดพี่น้อง กระทงละแปดสิบหรือว่าร้อยเนาะครับ แล้วแต่
ต่อรองได้
ต่อรองได้แม่ค้าเราเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ ไปซื้อต่อผู้อื่นเลาหามาเองครับผม ขยัน อยู่ที่ไหนก็ลำบากขยันนะแต่ว่าเงินบ่ขาดถุง เพิ่นว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเพิ่นว่า <laughs> ถูกต้องแต่ว่าเงินบ่ขาดถุง
ถูกต้องค่ะ เงินบ่ขาดค่ะ
อืมเอา เบิ่งวิธีเพิ่นกำลังเรียง อื้ออิหยังเสียงหยัง
อะไร
<laughs> เสียงอิหยัง
เรียกอะไรอยากเข้ากล้องด้วยเหรอ
<laughs> เสียงอั่น กบร้องบ่น่ะรึหยัง
เออ
อ๋อบ่ได้นึกว่าแต่กบร้อง มันปักมือบ่เจ้ อืมเป็นเห็ดรวม แกงแซ่บเห็ดรวมนี่แกงแซ่บครับ
จิโป้มากินดูล่ะไปขุดเอาเอง
หลายรส หลายรสชาติ รสชาติเห็ดนาแลรสชาติเห็ดน้ำหมากมีหลายอย่างเห็ดยูคาอืมเราแต่ง ลูกค้ามาก็จับเลยเด้อครับเด้ออย่าไปปิ้นไป อย่าไปค้นมันสิแตกของเพิ่นครับผม ต้องเข้าใจแม่ค้าเด้อครับเด้อลูกค้าก็ดีเนาะครับเนาะอ่าตอนนี้เรากำลังเฮ็ดลงครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมเด้อเข้ามาติดตามแม่ค้าหน้าใสสดใสครับผม หน้าใสๆสาวฝั่งโขงครับ ขอบคุณมากครับ